นี่ครับ skill ผสานหมู่บ้านโคโนเฮะ เรามาดูเท่าไหร่กด skip ไปบึ๊บบุ้มโอ้โหสองแสนสาม <laughs> เป็นไงแรงเปล่ายังยังไม่จบเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเซตครับคุณผู้ชม ultimate ลิชท์ปิดท้ายไปครับ
光魔法。神罰の攻防。
Cannon Lightning Flash เรียบร้อยครับคุณผู้ชมบึ้ม หมดทั้งตี้สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนครอสลิทและไลอาก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครสองตัวนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าจอมเวทสองคนนี้จะมีความน่ากลัวขนาดไหนในระบบ PVP และระบบ PVE ด้วยนั่นเองนะครับและทีม PVP ที่ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นก็คือทีมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะเป็นตัว damage สองตัวนะได้แก่ลิทและก็ไลอาสองตัวนี้จะใช้ในส่วนของ skill ultimate แล้วก็ skill ผสานนะฮะ meta Japan รอบแรก damage เนี่ยแน่นสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแบบไหนที่ยืนอยู่ในทีมไม่สามารถต้านทาน damage ของสองตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับต่อมาเป็นรุ่นพี่ฟินลันครับสำหรับจอมเวทคนนี้ผมเอามา buff อัตรา critical และก็ damage กายภาพรวมไปถึง speed ด้วยนั่นเองนะครับและในส่วนของวิลเลียมแวนเจสเนี่ยก็จะ buff คล้ายคลึงกับเจ้าตัวฟินลันเลยนะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนไหนที่ไม่มีวิลเลียมผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมใช้ในส่วนของวอลทอสแทนได้นะครับเจ้าวอลทอสมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตัววอลทอสจะ buff ไปในด้านของพลังเวทนะครับแล้วก็ในส่วนของ stamina คนไหนไม่มีวิลเลียมใช้ตัวละครตัวนี้ก็ได้นะครับซึ่งที่ผมใช้วิลเลียมเพราะว่าข้อดีตอน ultimate จะสามารถสะท้อน damage ได้นั่นเองนะครับเรามาดูจอมเวทโปรไฟล์ของลิทกันหน่อยดีกว่านะครับไปผมพาคุณผู้ชมไปดูเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ skill ที่เน้น up นะครับผมแนะนำว่าให้เน้น up ไปที่ ultimate เนาะ ultimate เสร็จแล้วก็มาที่ skill สองครับในส่วนของการ์ดนะครับถ้าหากใครไม่มีการ์ดประจำตัวเน้นไปที่อัตรา critical ก็ได้ครับตัวนี้เน้น cri นะยิ่ง damage cri แรงหรือว่าอัตรา cri เยอะๆก็จะสามารถทำ combo ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูที่ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งโจมตีแล้วก็เพิ่มในส่วนของอัตรา critical ให้กับตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าอัตรา cri ที่เพิ่มเข้ามาจะเพิ่มให้กับ skill ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับและก็ skill ที่สองครับ skill ที่สองก็จะคล้ายคลึงกันเลยเป็นการโจมตีโดยการเพิ่มอัตรา critical ให้กับ skill นี้และการโจมตีโดยไม่สนเกราะศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดครับผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยน่าจะเพิ่มอัตรา critical นี่แหละคุณผู้ชมลองดูของตัวเองเทียบตัวอย่างอีกทีนึงนะครับทีนี้ก็มาเป็นในส่วนของ ultimate ครับ ultimate ก็คล้ายๆกันครับเพิ่มอัตรา critical ของ skill นี้ซึ่งไอ้ skill ultimate เนี่ยความสามารถอะไรต่างๆมันไม่ได้มีเลยนะครับมันเน้น cri ล้วนๆเลย cri ทีเดียวขี้แตกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับและก็ในส่วนของ skill ผสานครับ skill ผสานผมจะให้คุณผู้ชมเน้นไปที่การมองร่วมกับการประสานกับตัวไรอานะครับเมื่อใช้ skill ผสานคู่กับไลอาก็จะเข้า cutscene ประสานนะครับซึ่งความสามารถของลิทก็จะโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต่อมาเป็น passive แอล อาร์ ครับขั้นต่ำๆเนี่ยอย่างน้อยต้องทำให้ถึง แอล อาร์ นะเพราะว่าตัวลิทจะมีการกันตายหนึ่งรอบนั่นเองนะครับในกรณีที่โดนโจมตีแล้ว เอช พี เหลือต่ำกว่า สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่ายืนแล้วก็สร้าง damage ได้แน่ๆหนึ่งรอบนั่นเองครับคุณผู้ชมเรามาดูเรื่องอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ผมแนะนำว่าเป็นโจมตีเล็กโจมตีใหญ่และก็ damage critical ใหญ่นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถโยกได้ตามสะดวกเลยนะอาจจะเอาในส่วนของโจมตีใหญ่อัตรา critical ใหญ่อัตรา critical เล็กหรือจะเป็นโจมตีใหญ่อัตรา critical ใหญ่ damage critical อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับเล่นได้หมดเลยแต่ว่าที่เราควรใส่จริงๆก็คือสองชิ้นบนครับไอ้สองชิ้นบนลักษณะเป็นยังไงลักษณะสองชิ้นบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือชิ้นที่หนึ่งบนชิ้นที่สองบนครับประมาณนี้เนาะส่วนด้านล่างก็จะเป็นชิ้นที่หนึ่งล่างชิ้นที่สองล่างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสองชิ้นบนจะให้ off ในเรื่องของ damage ให้กับตัวละครนั่นเองส่วนตัวละครตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้ใส่ในส่วนของ damage เวทเป็นหลักนะครับเมื่อเราใส่แบบนี้นะครับถ้าหากเราคำนวณค่าอะไรต่างๆเนี่ย damage total ที่ออกมามันจะเยอะกว่านะครับเยอะกว่าการใส่ผสมกันเว้นแต่ว่าตัวละครตัวนั้นมี damage กายภาพและก็ damage เวทที่เท่าเทียมกันอย่างเช่นวิลเลียมนั่นเองนะครับโดยคลิปนี้ผมจะใส่อุปกรณ์ประมาณนี้ให้คุณผู้ชมดูนะและจอมเวทโปรไฟล์คนถัดมาครับไลอานะไลอาซุเคฮิโร่ฮะเอ้ยอันนั้นมันยามิตัวละครตัวนี้เป็นตัวก๊อปปี้ยามิที่สมบูรณ์แบบกว่ายามิก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวกว่ายามิอีกซึ่ง meta ณปัจจุบันตอนนี้ก็มีการเอาไปเล่นไต่หอคอยกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับเรามาดูที่ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งเป็นการโจมตีหมู่และในกรณีที่เรามี buff จะโจมตีเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วน skill ที่สองครับโจมตีเดียวหลังจากโจมตีแล้วก็จะคัดลอก buff ของศัตรูที่มีอยู่มาให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีที่ใส่การ์ดมันจะไม่เป็นการคัดลอกครับมันจะเป็นการตัด buff ออกจากศัตรูแล้วก็มาเป็น buff ให้กับตัวเองนั่นเองนะและในส่วนของ ultimate ครับ ultimate จะเป็นการโจมตีเดี่ยวและแน่นอนสำหรับการโจมตีเดี่ยวตรงนี้นะครับถ้าหากมี buff อยู่จะโจมตีเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแต่ว่าไฮไลท์สุดๆเนี่ยก็คือ skill ผสานรูปแบบที่เอาไว้คู่กับตัวลิชนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจำของลิชได้ไหมของลิชเนี่ยจะโจมตีไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าของไลอาเนี่ยจะโจมตีแล้วก็คัดลอก buff นะครับหลังจากนั้นก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีกายภาพอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับรุ่นนี้ไม่ขี้แตกนะครับรุ่นนี้ขี้หักในเลยครับคุณผู้ชมครับมันแรงจริงๆมันแรงแบบแรงมากๆครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าหากติด cri เนี่ยเหยียบ สองถึงสาม แสนได้เลยนะสำหรับ meta ช่วงแรกต่อมาเป็นในส่วนของ skill ติดตัว แอล อาร์ นะครับสำหรับเจ้าตัวไลอาเนี่ยในกรณีที่ buff ใช้งานอยู่แล้วหมดไปจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวละครตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง wave นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่พอยืนได้ในระดับหนึ่งนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการอัพ skill ครับอัพ skill เป็นหลักเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมอัพ skill ผสานก่อนนะครับซึ่งเราจะมองไปเรื่อง PVP เป็นหลักนะครับทีนี้ในส่วนของ PVE เนี่ยเราก็อัพเป็นแบบ balance ได้เลยนะครับทีละสามทีละสามไปก็ได้นะ skill หนึ่ง สาม skill สอง สามแล้วก็ ultimate อีกสามอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็สามารถใช้งานได้หมดเลยแต่ว่าช่วงแรกนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเน้นไปที่การ PVP เป็นหลักเพราะ meta PVP ไอ้สองตัวเนี้ยมันอยู่ได้แค่สองอาทิตย์นะครับก่อนที่โนเอลจะมาเนาะหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยจะต้องรอรีวิวกันอีกทีนึงนะ เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ผมอยากให้คุณผู้ชมมองกลับไปที่ตัวลิชเป็นหลักนะครับ แต่ว่าออฟหลักของเรานะครับจะเน้นไปที่ damage กายภาพแทนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมจำลิชได้ไหมลิชเราจะเน้นไปที่ damage เวท แต่ว่าตัวไรอาร์เนี่ยเราจะเน้นไปที่ damage กายภาพนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์แบบตรงเซตเป๊ะๆนะครับ ใส่ผสมกันก็ได้ไม่ผิดครับคุณผู้ชม แต่ประสิทธิภาพของ damage จะได้น้อยกว่าที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องไปมองเรื่องพลังชีวิตหรือว่าค่า defense เลยนะครับ อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย ถ้าหากเราจบเกมได้ก่อน อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไอ้ค่าพลังชีวิตหรือว่า defense เนี่ยเราจะมองไปที่การใส่กับแท้งเป็นหลักนั่นเองนะครับ ต่อมาครับไอ้เจ้าฟินลันบ้างครับคุณผู้ชมครับรุ่นพี่ฟินลันของเรานะครับเราจะเน้นไปที่ skill ultimate ครับกับ skill สองเพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชม ผมไม่ขออธิบายอะไรเยอะนะ และก็เจ้าวิลเลียมแวนเจสครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเช่นเดียวกันนะครับเอามาแปะ buff นั่นแหละคุณผู้ชม เราจะเน้นไปที่ skill ที่ สอง เป็นซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เราพยายาม buff ให้กับตัวไรอานะครับเพราะว่า buff ของเจ้าตัววิลเลียมเนี่ยจะเป็น buff กายภาพนะครับ buff พลังโจมตีกายภาพอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็บวก stamina ให้ด้วยบวก speed เอาไว้ใส่กับไลอาเนี่ยสมบูรณ์แบบสุดๆมากกว่าลิทอีกนะ ซึ่งหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วเข้าสู่ combo ได้เลย ทีนี้ในส่วนของ ultimate ครับ ultimate ก็จะมีการเพิ่มโล่สะท้อนให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ว่าตรงนี้จะได้ใช้ในกรณีที่เรายื้อ turn ประมาณนี้นั่นเองนะครับอุปกรณ์ของรุ่นพี่ฟินแลนด์และก็วิลเลียมจะใส่ในลักษณะเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือเซตความเร็วใหญ่ สี่ ชิ้นครับแล้วก็เซตความเร็วเล็ก สอง ชิ้นนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลอง test สู้ให้กับคุณผู้ชมดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้อันดับของผมเนี่ยน่าจะเกือบลังท้ายที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วมั้งเนี่ยเพิ่งมีแต้มอยู่ สี่สิบ แต้มเองครับบอกตามตรงว่าไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เลยส่วนใหญ่แล้วผมเข้ามา login ทำภารกิจประจำวันแล้วมาเอาเพชรหลังจากนั้นก็กลับไปเล่นเกมอื่นนะครับผมจะขอตีกับหลวงพ่อไซเก้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วในส่วนของ gameplay ตรงเนี้ยเราไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะว่าตียังไงก็ชนะแหละคุณผู้ชมแต่ผมจะให้ดู gameplay คร่าวๆก่อนนะครับเปิดเกมมาผมจะใช้ skill สองของวิลเลียมให้กับตัวละครไลอาตามที่ผมบอกคุณผู้ชมนะ buff ให้กับไลอาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของทีมผมเนี่ยฟินแลนด์ไม่ขึ้น แอล อาร์ ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่เสียดายมากๆ หลักๆเลยคือผมเอาเศษฟินแลนด์ไปแลกของหมดครับ ก็เลยไม่ได้ตัวละครฟินแลนด์ระดับ แอล อาร์ นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยค่อนข้างดี ระบบการการเอาเศษไปลงตัวละครอื่นนะครับ มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลย เอาล่ะในส่วนของฟินแลนด์ครับ ultimate ใส่กับทีมเลย นี่ฮะ ultimate ไป เปิดมิติหาสาวเจ้าวับวับวับโอ้โห เสียงหลงด้วย โอเค เรียบร้อยฮะ เป็นไง เพิ่มอัตรา critical มาครับไรอานะผมจะใช้ที่ skill ผสานครับ ให้จำไว้เลยนะครับคุณผู้ชมไลอา skill ผสานเท่านั้นในรอบแรกเนาะแต่ว่าในกรณีที่ตัวลิสเปิดก่อนนะครับ ก็ให้ใช้ skill ultimate ลิสก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาใช้ skill ผสานไลอาซึ่งมันจะเป็นการโจมตีหมู่ทั้งหมดเลยนะครับ แน่นอนว่า damage ที่ทำได้เนี่ยแรงมากๆ เรามาดู skill ผสานไลอาก่อนเลยนะครับ กดไป อาชืบไปฮะสำหรับทีมสีฟ้าเละเป็นขี้แน่นอนครับ meta แรกผสานพลังนินจา หมู่บ้านโคโนเฮะเอ้ยอันนั้นมันคนละเรื่องกันแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่เห็น damage นะโอเคเดี๋ยวผมขอแวะมาตีกับเพื่อนหน่อยละกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกไว้เลยว่าทีมผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะแต่ว่า meta ณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น meta ประมาณว่าเพิ่มโล่ลบโล่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขามีจูเลียสด้วยนะค่าพลังแตกต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ผมจะให้คุณผู้ชมดูประสิทธิภาพในการทำ combo นี้ดูนะครับเอาล่ะลุยกันเลยนะแหมคนนี้ก็ตึงจัดอะเพื่อนผมเองครับอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะเขาอยู่ Japan ไม่ค่อยได้พูดได้จากันนะฮะแต่ว่าตีกันตลอดอันนี้ก็ว่าไปนะฮะเอาล่ะมาดูใครเปิดก่อนครับแน่นอนว่าตัวละครสาย support เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ buff ให้กับเจ้าตัวไรอานะตามที่บอกเลยไรอา buff ไปฮะเพิ่มความเร็วปึ๊บปั๊บอืมเรียบร้อยฟิลลันต่อนะครับซึ่งหลังจากฟิลลันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นทีมของฝ่ายตรงข้ามเลยนะสังเกตไทม์ไลน์ด้านขวานะครับในส่วนของไทม์ไลน์ด้านขวาตัวจูเลียสจะเป็น damage ที่มีความเร็วสูงที่สุดในเกมณปัจจุบันก็ว่าได้นะเออแล้วก็จะมีเจ้าตัวโลตัสด้วยฮะโลตัสอยู่ทุก meta ครับคุณผู้ชมเปิดประตู warp หาสาวเพิ่มความเร็วมา พอได้แหละคลิมาฮะ ขอละอย่าเพิ่งตายอะไรก็ได้ครับ โลตัส ultimate มาครับ เพิ่มพลังควัน คาถาควันคัจิโนะคือโบจสึเออ ยังไม่ตายครับยังไม่ตายยังอยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่นะเพราะว่าเราชนะสี่ครับจูเลียสมาฮะลงที่ใครไรที่คงลงที่ฟินลันครับเอ้าเรียบร้อย ตุ้มแน่นอนว่าฟินลันผมตายครับเขาได้น็อกรอบโอ้ my god อ่ะโอเคน็อกรอบตายไหมดูก่อนอ่ะชึบอืมยืนได้ฮะอ้าววิลเลียมไปซะแล้วแหมจักรพรรดิเวทมนต์คนถัดไป เอาล่ะตอนนี้เลือดของผมหมดหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะผมจะมีแต่การใช้ skill แบบสาดโต้งๆนะครับคุณผู้ชมตัวผมมันแพ้โนเอลด้วยสิโอเคไม่เป็นไรเราสาดไปก่อนนะเราได้บงได้ buff อะไรมาอยู่แต่ว่าฝั่งนั้นก็มีเหมือนกันแหละลุยฮะ ไหลอาประสานหมู่บ้านโคโนฮะคู่ประสานที่เก่งที่สุดในเกมจัดไปพ่อหนุ่ม ยิ้มสวยซะด้วยยิ้มหล่อเหมือนเกย์เลยบึ้มเข้าไปเป็นไงโอ้โหน็อกไปแล้วหนึ่งครับเป็นไงคุณผู้ชมอ้าวไม่ฟื้นว่ะเอาล่ะตอนนี้โนเอลก็ buff โล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับไม่เป็นไร เป็นรอบของลิทผมนะครับมาลิทศาสตร์ไปเลยเต็มที่ meta ปัจจุบันปะทะ meta เมื่อตอน season สองครับ เฮ้ยชืบไลนอนแฟตไรนิ่งอะไรคือไลนอนวะมีแต่ cannon cannon Flash Lightning สิเออเอาไปตุ้มเรียบร้อย เจ็ดหมื่น ครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า gameplay ประมาณนี้นะครับถ้าหากเขาไม่มีจูเลียสหรือว่าในส่วนของตัวโนเอลเนี่ย ผมรับประกันได้เลยว่าตี้แตกแน่นอนครับขี้หักในครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมการันตีเลยนะแต่ว่าณขณะเนี้ยผมสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันตก meta ไปนานแล้วนะสังเกตว่าศาสตร์กลับด้วย skill ประสานของไรอาทีเดียวนะครับเจ้าตัวจูเลียสของศัตรูเนี่ยถึงกับลงไปนอนกันเลยทีเดียวนะเอาล่ะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง gameplay ให้คุณผู้ชมดูนะซึ่งทีมนี้จะเป็นทีมที่คล้ายคลึงกับ meta ช่วงแรกๆมากที่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับจะมีแค่จูเลียสที่เพิ่มเข้ามานั่นเองครับผมซึ่งจูเลียสจะเป็นสีฟ้านะครับแพ้ทางกับตัวละครสีเขียวเราสามารถใช้ combo นี้ต่อกรกับจักรพรรดิเวทมนต์ได้เลยนะครับเอาละเข้าสูตรเดิมเลยนะ skill สอง buff ไลอาเข้ามาครับไลอาทำยังไงไลอารอก่อนนะครับเดี๋ยวรอฟินแลนด์ buff ให้ก่อนนะจ๊ะอาชือเปิดประตูมิติหาสาวสวยเจ้าหวยเจ้าหวาเรียบร้อยฮะกด skip ไปโอเคไรอานะครับรอบนี้เป็นไงเรียบร้อยไหนดูจูเลียสซีจูเลียสเป็นยังไงครับจูเลียสเลือด เอช พี สี่หมื่นสองพัน นะครับโอเค เอช พี น้อยฮะไม่เป็นไรนี่ครับ skill ผสานหมู่บ้านโคโนเฮะเรามาดูเท่าไหร่กด skip ไปบึ๊บบุ้มโอ้โห สองแสนสาม หมื่น <laughs> เป็นไงแรงเปล่ายังยังไม่จบเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเซตครับคุณผู้ชม ultimate ลิสปิดท้ายไปครับ
光魔法。神罰の攻防。
Cannon Lightning Flash เรียบร้อยครับคุณผู้ชมบึ้มหมดทั้งตี้นี่ก็คือ meta ถัดไปที่ผมมองว่าเราจะได้เจอกันแน่ๆครับสำหรับทีมทีมนี้นะมันโหดมากๆครับคุณผู้ชมเรามาดูในส่วนของการเล่น PVE กันหน่อยดีกว่านะครับตรงเนี้ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้รีวิวเต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการเล่น combo ใน PVP มากกว่าเนาะเอาล่ะตอนนี้เจ้าลิสโดนตีเกือบตายแล้วนะครับผมจะเข้าสู่เดิมครับ buff ให้กับเจ้าตัวไรอาก่อนนะหลังจากนั้นไรอาผมก็ต้องรอรอบนะครับรอให้ฟินแลนด์ buff ให้กับตัวละครในทีมก่อนโอเคแล้วก็มาดูที่ตัวไรอานะครับไรอาก็ skill ผสานตรงนี้ไปบึ้มไปฮะอาชึบเปี้ยง แปดหมื่นห้าพัน ครับในส่วนของ PVE นี่ค่อนข้างง่อยเลยนะมันจะต้องไปลงเป็น dungeon dungeon ไปนั่นเองนะครับตาม dungeon แต่ละสีเนาะ
光魔法。
Cannon Lightning Flash ไปฮะคุณผู้ชมกด skip เลยแล้วกันนะ สามหมื่นห้าพัน ครับ <laughs> เบาเลยแหละเบาเบามากเลยคุณผู้ชมฮะสีมันเป็นสีที่แพ้ทางด้วยนะครับสีชนะทางก็ดันกลายเป็นแท้งซะอีกในกรณีที่เราฉุกเฉินแบบนี้นะครับเราก็จะต้องใช้ skill ultimate ของเจ้าตัววิลเลียมนะ ultimate ไปวิลเลียมอาชืบเรียบร้อยครับแต่ว่าความเร็วถ้าหากเราสูงกว่าของศัตรูเราก็จะแทบไม่ได้ใช้ในส่วนของการสะท้อนเลยนะเดี๋ยวผมสังเกตแป๊บหนึ่งนะสะท้อนให้กับตัวไหนเอ่ยอ่าให้กับตัวไรอานะครับโอเคเอาตายแล้วเนี่ยต้องรอเขาตีไรอานะไรอาถึงจะสะท้อนไม่ตีเลยเยี่ยม และตอนนี้ก็เป็นรอบของไลอาครับ แน่นอนว่าถ้าหากจบรอบของไลอาตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นตัวละครที่ไม่ได้รับ buff สะท้อน damage นั่นเองนะ โอเค ผมดึงให้กับตัวไลอาหน่อยแล้วกัน เพิ่มความเร็วเพิ่ม damage ไปฮะ เราจะเห็นผลชัดๆ ก็คือตัวไรอานี่แหละ เอาไว้ PVE ดีนะครับ สามารถเล่นได้ยาว ซึ่ง PVE ก็จะมีหลาย dungeon นะครับ การลง dungeon สีฟ้าด้วยทีมสีเขียว การตีบอสจำกัดเวลาอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตตัวไรอานี่จะเป็นตัว damage ที่สามารถทำได้ดีเลยนะ ผมมองว่าโอเคเลยแหละตัวละครตัวนี้ แต่สำหรับ dungeon ป่าเขียวพงไพรนะครับก็ค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะว่าถ้าหากทีมเราไม่ตึงจริงมันยืนไม่ไหวครับคุณผู้ชม ผมขอ ultimate ไลอาปิดท้ายคลิปนี้กันหน่อยละกันนะครับ ในส่วนของการรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะ เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม